สวัสดีครับ วันนี้ทางเจ้าของเพจน้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์เนี่ย จะมาเฉลย แนวข้อสอบ วิชาฟิสิกส์สามัญ64 นะฮะ เป็นแนวข้อสอบนะ ที่สรสเนี่ยให้ออกมาก่อน ทีนี้เนี่ย ข้อนี้เขาบอกว่าอะไร ข้อนี้เขาบอกว่า นักเรียนกลุ่มหนึ่งต่อวงจรไฟฟ้า โดยนำแบตเตอรี่1ก้อนที่มี EMF หรือว่าค่า E ถูกไหม ค่า E เท่ากับ 6 ความต้านทานภายใน R เท่ากับ 2 ต่อเข้ากับตัวต้านทานภายนอก 3 ตัว ก็คือ 4 2 แล้วก็ 2 แล้วเขาบอกว่าถ้านักเรียนต่อตัวต้านทานขนาด 8 โอห์มคร่อมระหว่างจุด A และจุด B อันนี้ไม่เรียกว่าคร่อมเนอะ คร่อมคือ แบบนี้ จุด A และจุด B เนอะ อันนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็มีตัว E อย่างนี้ เขาบอกว่าอะไร 8 โอห์มมาคร่อม ก็คือตรงนี้ 8 โอห์ม อันเนี้ย 2 โอห์มเหมือนเดิม อันนี้ก็ 2 โอห์ม อันนี้ก็ 4 โอห์ม เนาะ คร่อมระหว่างจุด A กับจุด B และต้องการให้กระแสไฟฟ้าในวงจรเท่ากับตอนแรก อันนี้ก็คืออันที่ 1 อันนี้คืออันที่ 2เขาบอกว่าต้องการให้ I เท่ากัน แสดงว่าอะไร I 1 มีค่าเท่ากับ I 2 I มีค่าเท่ากับ E ส่วน E 1 R 1 บวก R เล็ก 1 เท่ากับ E 2 ส่วน R 2 บวก R เล็ก 2 นี่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าในวงจรเท่ากับตอนแรก นักเรียนต้องใช้แบตเตอรี่ก้อนใหม่กี่โวลต์ เขาถามเป็นตัวเนี้ย E เนี่ย เท่าเท่าไหร่ ถ้า R ยังเท่ากับ 2 เหมือนเดิม ถูกปะ E ข้อแรกคือ 6 R 1 คืออะไร คือข้างนอกวงจร ข้างนอกตัวความต้านทานภายนอกเนอะ 4 6 8 เพราะว่ามันอนุกรมกันอยู่เนอะ กลายเป็น 8 แล้วก็บวกกับอีก 2 คือตรงนี้ บวกกับ 2 มีค่าเท่ากับ E 2ส่วน R 2 R 2คืออะไร คือ 8 แต่ว่า 8 อ่ะ ขนานกับทั้งหมดนี้เลย 4 2 8 ถูกป่ะ การ 8 8 ขนานกับ 8 ได้เป็น 4 ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็น 4 โอห์มเนอะ จะกลายเป็นอย่างนี้ 4 โอห์ม แล้วก็มี A มี B แล้วก็ความต้านทานภายใน ตัวนี้ ความต้านทานภายในคือ 2 โอห์ม E ดังนั้น E เท่ากับ 4 บวก 2 อย่างนี้ กลายเป็น 6 ถูกไหม 36 ส่วน 10 เท่ากับ E 2 E 2 จึงมีค่าเท่ากับ 3.6 โวลต์นั่นเอง เป็นคำตอบนะครับ